สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรักบ้านหลงบ้านนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องครัวของคอนโดเลอบัว Statetower ค่ะ และที่นี่นะคะเป็นที่ที่เราเนรมิตครัวขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ปูนเปลือยจนเป็นสไตล์คลาสสิก luxury อย่างที่เห็นกันตอนนี้เลยค่ะ และที่เห็นตรงนี้นะคะ นี่คือ island ซึ่งทำจากหินแกรนิตสีดำนะคะ ตัวนี้ความพิเศษของเขาก็คือ ถ้าหากว่ามีเครื่องปิ้งขนมปังหรืออะไรก็แล้วแต่อยากเสียบปลั๊กเล็กน้อยเสียบปลั๊กได้เลยมี2รูเลยนะคะ เวลาเก็บก็ ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ รอบด้านของ island นะคะ จะประกอบไปด้วยหินแกรนิตทั้ง 3 ด้าน ด้านในของ island นะคะ ยังสามารถเก็บของได้จุแล้วก็เยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะ ซึ่งบานตัวนี้นะคะ เราติดเป็น fitting ของ Hafele Soft Close ค่ะ วัสดุหน้าบานตัวนี้นะคะทำจากไม้ HMR ปิดผิวลามิเนตลายไม้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นลิ้นชักความพิเศษของเขาคือ เราจะไม่เห็นรางลิ้นชักด้านข้างเลย ตัวนี้นะคะเราใช้รางลิ้นชักลับใต้ของ Hafele เหมือนกันค่ะ ข้อพิเศษของลิ้นชักรางลับใต้เนี่ยข้อดีเลยคือรับน้ำหนักได้เยอะค่อนข้าง smooth เวลาที่ปิดเปิดนี่ค่ะ ไม่ว่าเราจะปิดเปิดแรงแค่ไหนนะคะ ก็ยังคงใช้งานได้ดีเสมอค่ะ อายุการใช้งานเนี่ยถือว่านานมากๆ อย่างน้อยต้องมี 30 ปีขึ้นไปค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ของจุดเด่นตรงนี้ก็คือนี่เลยโคมไฟน่ารักน่ารักสวยๆตรงนี้นะคะทำให้บรรยากาศตรงนี้เนี่ยดูสว่างสดชื่นแล้วก็สดใสมากขึ้นกว่าเดิมไม่ทึบจนเกินไป แล้วก็ด้านหลังของเรานะคะ เป็นเซตเคาน์เตอร์ครัวกับตู้แขวนเราไปดูกันบ้างว่ามีอะไร ตัวนี้นะคะจะเป็นตู้ครอบตู้เย็น ตัวนี้โครงก็เป็นไม้ HMR ปิดผิวลามิเนตเหมือนกันค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ เนื่องจากตู้เย็นเนี่ยมันไม่ได้สูงชนฝ้าใช่ไหมทุกคน มันก็จะมีพื้นที่ด้านบนที่เหลือว่างที่เป็นช่องที่เขาเรียกว่าเป็น dead zone เราก็ทำให้ dead zone ตรงนี้เกิดประโยชน์โดยการทำให้มันเป็นตู้ ข้างบนก็คือจะเก็บของได้เยอะมากเปิดตัวนี้นะคะบานพับก็เป็น Hafele Soft Close เหมือนกัน วิธีพิสูจน์ง่ายๆเลยคือปิดแรงๆเลยค่ะ เขาจะไม่มีเสียงดังเลย ไม้มันจะไม่กระทบกัน พอมันไม่กระทบกันมันก็ไม่แตก มันก็จะยืดอายุการใช้งานได้ดีขึ้นค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นโซนนี้ โซนนี้เนี่ยเนื่องจากลูกค้าไม่ได้ใช้ไมโครเวฟแบบ built-in แต่เป็นไมโครเวฟแบบวาง แล้วก็ทำกล่องสำหรับตั้งไมโครเวฟไว้มุมนี้เลย แล้วก็ด้านหลังทำเป็นปลั๊กสำหรับเสียบไมโครเวฟไว้ ด้านบนของไมโครเวฟนะคะ ก็สามารถเก็บขนมอาหารแห้งเก็บได้ทุกอย่าง ชั้นตัวนี้เนี่ยเป็นชั้นที่สามารถปรับระดับได้ ข้อดีก็คือถ้าสมมติว่าเรามีของที่มันสูงกว่านี้ อย่างเช่นพวก cereal box ที่มันสูงกว่าระยะ 20 เซนนะคะ ตัวนี้เราสามารถนำชั้นไม้ออก แล้วก็วางกล่อง cereal box ได้เต็มที่เลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นบาน soft close เหมือนกัน ตัวนี้นะคะจะเป็นเขาเรียกว่าหน้าบานยกขอบแล้วก็ติดคิ้ว นอกจากความเรียบง่ายแล้วเนี่ยมันเป็นตัวที่เพิ่มเสน่ห์แล้วก็เอกลักษณ์ให้กับหน้าบานด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นฮูดตัวนี้นะคะคุณลูกค้าเขาใช้ของ Lucky Flame นะคะ ซึ่งความสวยงามเนี่ยก็คือ สวยมาก แล้วเราก็ทำกล่องมาตีปิดด้านบน แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตัวนี้เป็นเตาไฟฟ้าของ h a f l e นะคะ ด้านล่างตัวนี้เนี่ยเรามีการเดินสายเมน แล้วก็มีเบเกอร์สำหรับเตาไฟฟ้าโดยเฉพาะ ดังนั้นเนี่ยปลอดภัยแน่นอน ถ้าหากว่าไม่อยู่บ้านนานๆ เราก็สามารถที่จะสับเบเกอร์ลงเพื่อป้องกันไฟไหม้ไฟช็อตได้ค่ะ และด้านล่างนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเตาอบ built-in Electrolux ค่ะ จะเห็นได้ว่าเตาอบ built-in เนี่ยค่อนข้างสวยมากเลยทีเดียว ที่สำคัญคือตะแกรง2อันนี้นะคะ เป็นตะแกรงใส่ซอสของ h a f l e ค่ะ ข้อดีของมันก็คือเวลาที่ทุกคนทำอาหารนะมันจะต้องมีขวดซอสวางอยู่บนเคาน์เตอร์ จุดนี้เราก็เห็นถึงความสำคัญ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นครัวที่มีความทันสมัยขึ้น แล้วก็ใช้งานได้เรียบร้อยขึ้น ขวดซอสทั้งหมดเนี่ยสามารถมาวางไว้ที่ตะแกรงนี้ได้เลยค่ะ เวลาทำอาหารก็เปิดออกมาหยิบทำเสร็จก็เก็บเข้าไป บนนี้ก็จะไม่มีขวดซอสที่รกให้เราเห็นอีกค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของเครื่องกรองน้ำค่ะ และนี่นะคะก็คือเครื่องกรองน้ำ Coway ที่ทางเรานะคะทำการเดินระบบทั้งไฟแล้วก็ระบบน้ำไว้ให้ค่ะ โดยที่ด้านล่างเนี้ยนะคะ มีระบบน้ำแล้วก็ระบบไฟไว้สำรองให้กับเครื่องกรองน้ำเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะคะก็เป็นอ่างล้างจานหินสังเคราะห์สีดำค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใต้ซิงค์นี้เราก็ติดถังดักมาให้ ตัวถังดักไขมันรุ่นนี้นะคะ ถือว่าดีมาก เพราะว่าถ้าหากว่าเราล้างจานมันจะมีพวกคราบเศษอาหารคราบไขมันเนี่ยไหลลงไปตามท่อ วิธีที่เราจะแก้ไขปัญหาเพื่อไม่ให้ท่อมันตันในระยะยาวก็คือเราต้องมีถังดักเพื่อกรองเศษสิ่งสกปรกเอาไว้เนี่ย1ชั้น นอกจากนี้นะคะ ด้านบนเคาน์เตอร์มีอีกสิ่งสำคัญที่เราไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือ top หินแกรนิตค่ะ ซึ่งเป็นลายหินอ่อน ตัวนี้นะคะเป็นหินแกรนิตอย่างดี เนื่องจากหินเนี่ยมันอยู่บนนี้เนาะถ้าเราใช้หินเทียมหรือว่าหินอ่อนทั่วไปอ่ะพวกนี้เขาจะดูดซึมน้ำเวลาที่เราวางน้ำหรือว่าเราปรุงอาหาร มันอาจจะทำให้เกิดคราบบน top นี้ได้ ดังนั้นหินแกรนิตตัวนี้ที่เราเลือกใช้นะคะ ไม่ว่าจะมีอะไรหกสีอะไรก็ตามสีของหินก็จะยังเป็นสีขาวเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วก็ผนังนี้ก็เช่นกันข้อดีนะคะ ที่ติดผนังตัวนี้มันไม่ลามไฟ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายแล้วก็สวยงามด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ตู้แขวนด้านบนเราดีไซน์ให้เป็นหน้าบานกระจกนะคะ เพราะว่าอาจจะมีของเยอะ แต่ถ้าเราเก็บของไประเบียบแล้วเรามองเห็นเนี่ยเราก็จะหยิบมาใช้ได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเราปิดทึบไปหมดเลยเนี่ยเราอาจจะลืมไปก็ได้ว่าของอยู่ข้างในมีอะไรบ้าง ทีนี้ลองเปิดดูกันเลยค่ะ บานด้านบนนี้นะคะ ตัวโครงบานนะคะ โดยรอบเนี่ยก็เป็นไม้ HMR แล้วก็เป็นงานพ่นสีค่ะ ส่วนตัวที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ตัวคิ้วนี้เนี่ยทำจากไม้แท้ค่ะพ่นสีเช่นกัน และด้านในก็เป็นชั้นที่สามารถปรับระดับได้อีกเช่นเคยค่ะนี่เราจะติดตัวปุ่มรับไว้ตรงนี้นะคะ สามารถแก้เอาปุ่มนี้นะคะออกมาแล้วก็ปรับระดับชั้นได้ เรียกได้ว่าวัสดุที่นี่นะคะ ที่เราใช้ให้กับลูกค้าที่นี่เนี่ยพรีเมียมและก็ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าย้อนไปวันที่ตกลงทำสัญญากันแล้วจริงๆที่นี่เนี่ยลูกค้าค่อนข้างอยากใช้เป็นไม้ MDF แต่เนื่องจากประสบปัญหาว่าคอนโดเนี่ยมันค่อนข้างเก่ามาก แล้วก็พวกปูน หรือว่าผนังต่างๆ ภายในห้องนะคะ มีความชื้นที่สูงมาก เนื่องจากไม่เคยมีใครเข้ามาอยู่ พอมีความชื้นสูงเนี่ยมันมีโอกาสทำให้เกิดเชื้อราได้ง่าย ดังนั้นไม้ MDF เนี่ยจึงไม่ใช่ทางเลือกของลูกค้าท่านนี้ ทางเราก็อัปเกรดนะคะ เป็นไม้ HMR ก็คือไม้เขียวทนชื้น เพราะว่าไม้ HMR นะคะมันสามารถทนความชื้นได้ดี ไม่บวมไม่พองแล้วก็ไม่มีราขึ้นค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันชื้นมากๆเนี่ยมีโอกาสไหมก็มีโอกาส ดังนั้นทางที่ดีนะคะ ครัวเนี่ยควรจะทำให้โปร่ง เหมือนตอนนี้เราก็ตั้งครัวไว้ในจุดที่โปร่งที่สุดของห้องเช่นกัน จะเห็นว่ามันโปร่ง ก็เรียกได้ว่าวัสดุที่นี่นะคะ ดีทุกอย่างเลย ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะให้ออกแบบหรือว่าตกแต่งภายในครัว หรืออยากจะมีครัว ไม่ว่าจะเป็นครัวเล็กหรือครัวใหญ่นะคะ สามารถติดต่อมาที่รักบ้านหลงบ้านได้เลยค่ะ ทางเราก็ยินดีที่จะ built in แล้วก็ตกแต่งบ้านของคุณให้สวยดังฝันเลยค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ